สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเว็บ Bitkub นะครับว่ามีอะไรคืบหน้าไปกันบ้างนะครับ สำหรับใครนะครับที่สมัครใหม่นะครับ แล้วยัง ยืนยันตนไม่ผ่านนะครับ หรือเวลาการยืนยันตัวตนนานนะครับ ตอนนี้นะครับเว็บ Bitkub ก็ เขาก็ได้ออกมา ยอมรับแล้วนะครับว่า ทางระบบของเขาค่อนข้าง ที่จะมีปัญหาแล้วก็ คนเข้ามาใช้งาน เป็นจำนวนมากนะครับ เลยทำให้ระบบ ทำงานได้ช้านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทาง Bitkub นะครับก็ได้ทำการ แจกเครดิตฟรีนะครับ เป็นจำนวน เงิน 500 บาทนะครับ ให้ สำหรับลูกค้านะครับที่ ยืนยันตนไม่ผ่านนะครับ หรือว่าเวลาการดำเนิน งานเนี่ย การดำเนินการของเขาเนี่ย ล่าช้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาประกาศมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เขาก็ได้ประกาศมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 มกรานะครับ ผมก็ได้ทราบข่าวสารนี้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยก็ติดงานประจำด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเลยไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิปวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ผู้ที่สมัครใหม่นะครับ ที่ทำการ KYC นะครับ แล้วเกิน 24 ชั่วโมงขึ้นไป หรือว่าเกิน 1 วันขึ้นไปนะครับ เขาก็จะ ฟรีเครดิตนะครับ เป็นจำนวนเงิน 500 บาทให้เรานะครับ อยู่ในระบบนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับสำหรับ ผู้ใช้งานนะครับที่ประสบปัญหาการใช้งานในระหว่าง วันที่2นะครับจนถึงวันที่3นะครับในเวลา 3 ทุ่มนะครับจนถึงประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย เขาก็จะชดเชยให้เหมือนกันนะครับ โดยรับฟรีเครดิตค่าธรรมเนียม 500 บาทเช่นกันนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ลูกค้านะครับก็คือผู้ใช้งานนะครับที่เข้าสู่ระบบแล้วเกิดติดปัญหาเข้าไม่ได้ติดนู่นนี่นั่นหรือเว็บไซต์มีปัญหานะครับ ในวันที่ 3 มกรานะครับเขาก็จะ ชดเชยให้เช่นกันนะครับ ก็เป็นจำนวน เงินนะครับ500 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ส่วน สุดท้ายนะครับ ข้อที่4นะครับ ลูกค้าที่ประสบปัญหาการแสดงผลนะครับ เรื่องจำนวนเงินเหรียญผิดพลาดข้อผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับ ที่โชว์ไม่ว่าจะเป็นในแอปเอง หรือว่า เป็นในส่วนของเว็บไซต์เองเนี่ย เขาก็จะ ฟรีเครดิตค่าธรรมเนียมให้เรานะครับ เป็นจำนวนเงิน 500 บาทนะครับ เครดิตตรงนี้นะครับ เราก็เอาไปใช้ในการเทรดนะครับ ในการ ซื้อขายเหรียญนะครับ ก็ใช้เครดิตตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เพียงจะมาอัปเดต ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเว็บ Bitkub นะครับ ว่าเขาได้มีการชดเชยนะครับ ให้เป็นจำนวนเงิน 500 บาทนะครับสำหรับผู้ที่ ประสบปัญหานะครับ ในการทำ KYC ในการล็อกอินเอง ในการใช้งานเอง ในการเทรดนะครับ เขาก็จะ ชดเชยให้นะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่าเว็บนี้ สมัครแล้วหรือมีแล้วก็ไม่ต้องสมัครนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกเว็บหนึ่งนะครับ ที่สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับ ที่สามารถ เราเอาเงินไทยเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้เช่นกันนะครับ ก็คือ Binance นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับ ก็ ผมก็จะมีลิงก์ไว้ให้สมัครอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ก็ขั้นตอนก็ คล้ายๆกันนะครับ แต่ โดยส่วนตัวผมนะครับ คิดว่าค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับ ในการที่ว่าเราทำ KYC นะครับ เพราะว่า เขาใช้การทำ KYC ผ่าน แอปของเขานะครับ ก็จะมีการถ่ายรูปหน้าการถ่ายรูปบัตรอะไรพวกนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมใช้พาสปอร์ตนะครับ เพราะว่าผมก็มีของผมอยู่แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นสากลหน่อยนะครับ ส่วน ใครที่มีเป็นบัตรประชาชนเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็ ให้ถ่ายรูปให้ ชัดเจนนะครับ ไม่ให้เบลอนะครับ หรือว่าตัวบนบัตรเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อยนะครับ ไม่ได้มีรอยลบอะไรหรือบนบัตรนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็ส่งไปให้เขานะครับ โดยที่ผมเคยสมัครเมื่อปีที่แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างไวเลยนะครับ ไม่เกิน ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ของผมบัญชีของผมก็ได้รับการ Verify นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ Bitkub นะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดปัญหานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนเป็นช่วง อะไรเป็นปีทองเลยต้นปีก็ราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นสูงไปแตะ จนถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ 1,200,000 ได้แล้วมั้ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวลงมาแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ 1,100,000 นะครับ ก็ค่อยๆทรงตัวนะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้ ลงไปมากมายมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวส่วนในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการขุด Bitcoin ด้วยคอมพิวเตอร์ หรือ การขุด Bitcoin ด้วย ASIC นะครับ หรือว่าเครื่องขุดนะครับ แต่ผมก็มีโปรเจกต์ของผมอยู่นะครับ ที่จะมาทำ จะซื้อเครื่องขุดนะครับ แล้วก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะมีวิธี การทำงานอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แล้วจะคุ้มค่ากับ เงินที่เราลงทุนไปไหม แล้วระยะเวลาการคืนทุนเนี่ย มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อ คนอื่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆนะครับ เขาก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆเลยในทันทีทันใดนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ